กลับมาพบกับทีเด็ดสูงแรกครับตัว วี พี ครับเป็นการวิเคราะห์ตัว วี พี ประจำวันศุกร์ที่ สี่ มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยครับ ก่อนอื่นก็ ถ้าในสนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้ครับ ในกลุ่มมีทัศนะดีๆเทคนิคดีๆรวมถึงมีตัวเน้นตัว วี วี พี ให้กับสมาชิกได้ร่วมลงทุนกันนะครับ นี่ก็คือ YouTube ของทีมเสือ สี่สิบห้า นาทีครับกดติดตามกันได้เลยครับ มีทัศนะมีเทคนิคมีการวิเคราะห์ฟุตบอลให้กับสมาชิกนะครับลงในช่อง YouTube แล้วก็ช่องแฟนเพจครับของทีมเสือ สี่สิบห้า นาทีเช่นกันครับ ก็วิเคราะห์ลงเช่นกันครับตัวเน้นตัว วี พี ของแต่ละท่านที่ลงแข่งในกลุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นเพจของ สี่สิบห้า นาทีครับชื่อเพจก็เรื่องของบอลครับ ในเพจก็จะมีแจกของรางวัลต่างๆครับแล้วก็มีข่าวสารกีฬาต่างๆรวมถึงบอกเทคนิค การดูราคาน้ำดูราคาบอล ต่างๆครับอยู่ในเพจครับกดติดตามกันได้เลยครับ แล้วก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับที่ให้ไปนะครับ ของผมก็เสือหนึ่งครับตัว วี พี ผมก็ออสเตรเลียเอลีกครับ อาดิไลเดย์ยูไนเต็ดครับก็ทำกำไรกันไปได้ครับ ยิงครึ่งแรก สองประตูครับ ส่วนตัวเน้นตัว วี พี ตัวที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่งกับสองก็ ตัวที่หนึ่งน่าจะยิงไวครับ แล้วก็ตัวที่สองเดี๋ยวก็มีพลาดไปหนึ่งตัวตัวสุดท้ายเลยครับฮอนดูรัสกับ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาครับ ครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ครับครึ่งหลังก็ ยิงกันลูกเดียวครับยิงช่วงท้ายเกมด้วยครับ ก็ขออภัยครับคือสถิติเราลงตามจริงครับได้คือได้เสียคือเสียครับส่วนที่ตัวแข่งของทีมเสือสี่สิบห้านาทีก็วินกันทุกคนนะครับ สถิติวินกันทุกคน นี่คือเป็นตัวแข่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลหนึ่งตัวครับเป็นตัว วี พี ผมที่จะลงแข่งวันนี้ครับ เป็นบอลออสเตรเลียเอลีกครับเป็นการพบกันระหว่าง เอฟ ซี มาคาเทอร์ครับพบกับ เวลลิงตันโฟนิกครับ คู่นี้เตะเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีครับใกล้เตะแล้วครับคือพอดีผมติดธุระครับเพิ่งเลยมาอัดคลิปช้านิดนึง คู่นี้ราคาเปิดมาครับเป็นเจ้าบ้านครับต่อครึ่งลูกครับแต่น้ำฝั่งเจ้าบ้าน หนึ่งจุดศูนย์เก้า แต่น้ำฝั่งทีมเยือน ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ครับ ราคาปัจจุบันราคาไหลลงครับเป็นราคาสวิงเลยครับคู่นี้เขาเทคนิคราคาสวิงเลย เป็นเยือนต่อปอปาครับแต่น้ำฝั่งเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดหนึ่ง แต่น้ำฝั่งทีมเยือน หนึ่งจุดศูนย์สาม ราคาสูงครับเปิดมาสูง สองจุดเจ็ดห้า ครับแต่น้ำฝั่งสูง ศูนย์จุดแปดสาม แต่น้ำฝั่งต่ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับ ราคาสูงปัจจุบันครับขยับขึ้นนะเป็นสูงสามครับ จ่ายน้ำฝั่งสูง หนึ่งจุดศูนย์ห้า จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ครับ เทคนิคราคาสวิงคือเราก็มีบอกในกลุ่มครับราคาสวิงเป็นยังไง ผลงานของทั้งคู่เจ้าบ้านแข่งยี่สิบห้านัดครับชนะสิบเอ็ดครับเสมอหกแพ้แปดครับยิงได้สามสิบสามประตูเสียสามสิบสามประตูครับมีสามสิบสามแต้มอยู่อันดับที่ห้าครับแรงจูงใจของเจ้าบ้านนัดนี้ก็ถ้าเกิดชนะก็จะขึ้นอันดับสามทันทีครับ คือบอลลีกนี้หนึ่งถึงหกครับจะได้ไปเพย์ออฟครับแรงจูงใจค่อนข้างดีของทั้งคู่ครับส่วนทีมเยือนครับแข่งยี่สิบห้านัดเท่ากันครับชนะเก้าเสมอแปดแพ้แปดครับยิงได้สี่สิบเอ็ดครับเสียสามสิบสี่ครับมีสามสิบห้าแต้มอยู่อันดับที่เจ็ดครับ ถ้าทีมเยือนชนะนัดนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดเท่าเดิมครับแต่ว่าแต้มจะขยับขึ้นไปที่อันดับที่หก เหลือ ระยะห่างแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับแรงจูงใจของทั้งคู่นี้ค่อนข้างดีครับบอลคู่นี้ครับ เรามาดูผลงานการพบกันของทั้งคู่ครับเจอกันแค่สองนัดครับมีประตูในครึ่งแรกครับหนึ่งนัดครับ แล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็หนึ่งนัดเช่นกันครับคือเจอกันน้อยครับ เรามาดูผลงานของเจ้าบ้านครับสิบนัดหลังสุดครับมีประตูในครึ่งแรกครับแปดนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็แปดนัดจากเอ้ยขอแพ้เก้านัดจากสิบนัดครับ และที่สำคัญครับมีสามประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีครับเจ็ดนัดจากสิบนัดครับสถิติค่อนข้างดีทีเดียว ส่วนทีมเยือนครับสิบนัดหลังสุดครับมีประตูในครึ่งแรกครับหกนัดจากสิบนัดครับ แล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็แปดนัดจากสิบนัดครับ แล้วก็มีสามประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็เจ็ดนัดจากสิบนัดครับ คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าบ้านและทีมเยือนครับออกสูงเต็มเวลาถึง เจ็ดเกมจากสิบเกมครับสถิติค่อนข้างดีทีเดียว เรามาดูทางด้านการทำประตูห้านัดหลังสุดครับผลงานการทำประตูและเสียประตูครับเจ้าบ้านครับยิงได้เก้าประตูครับเฉลี่ยนัดละ หนึ่งจุดแปด ประตูเสียหกประตูครับเสียนัดละ หนึ่งจุดสอง ประตูส่วนทีมเยือนครับยิงได้เก้าประตูเช่นกันครับ เฉลี่ยก็นัดละ หนึ่งจุดแปด ครับเสียห้าประตูครับเสียนัดละหนึ่งประตูก็ยิงได้ทุกนัดเสียทุกนัดเช่นกันครับทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือน มาดูทางด้านราคาพูบ้างราคาพูเปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะ สองจุดศูนย์ห้า เสมอจ่าย สามจุดห้าศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดสี่ศูนย์ ราคาพูปัจจุบันครับ จ่ายเจ้าบ้านชนะที่ สองจุดเก้าศูนย์ เสมอจ่าย สามจุดหกศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดสามศูนย์ ราคาพูก็สวิงเช่นกัน ราคาพูนี้มีแข่งทั้งหมดสิบเจ็ดนัดครับเป็นเจ้าบ้านชนะหกนัดครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สามสิบห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เสมอแปดนัดครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และทีมเยือนชนะสามนัดครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สิบเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคาพูนี้เนี่ยมีแข่งสิบเจ็ดนัดครับ มีประตูในครึ่งแรกครับสิบสองนัดครับจากสิบเจ็ดนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็สิบสี่นัดจากสิบเจ็ดนัดครับสถิติค่อนข้างดีของราคาพูนี้ครับ ผมหยิบคู่นี้มาเป็นคู่ วี พี ครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับให้กับสมาชิกได้ร่วมลงทุนนะครับ ส่วนแนวทางการลงทุนครับเราจะลงทุนที่ครึ่งแรกครับ ในราคาที่ เราจะเชียร์กันที่ราคาหนึ่งลูกลงมาครับ ในกรณีที่ครึ่งแรกจบ ศูนย์ศูนย์ ครับ ครึ่งหลังก็เราก็จะเชียร์กันที่ราคา หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสองห้า ลงมา หรือใครจะรอราคาที่ หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็แล้วแต่ท่านครับ เราก็บริหารทุนกันเอาครับ สำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับ ส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อย่าลืมนะครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอลงกลุ่มกันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ